สวัสดีผู้ชมคนว่างทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาเล่น Honkai Star Rail ผมจะมาเล่นจักรวาลจำลองในโลกที่หกนะครับ จะมาสู้กับคุณป้าโคโคเลีย โดย part ที่ผมเล่นเนี่ยผมจะเล่นเป็นพลังแห่งการอนุรักษ์ โดยผมจะใส่โล่แบบเต็มคาราเบล ตัวละครที่เอาไปนี่ก็ ปานนี้ นี่กัน นี่ครับไปเลยพรอนุรักษ์ เริ่มมานะครับ ไม่รู้จะทำอะไร เอาพรกันเลย โอ้นึกว่าจะดวงซวยซะแล้ว เอา นี่ครับแล้วกันนะครับ ไปเลย เริ่มมาคิดอะไรไม่ออกก็กดเทคนิค Gepard คุง แล้วก็วิ่งไปตบเลย
後悔しても遅い。
ก็ตีอย่างเมามัน โอ้ได้พาร์ทตั้งแต่ตัวแรก อ่ะ ลองเพลงไหม
なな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 。
<laughs> ร้องจนมอนมาเห็นเลยทีเดียว
騒ぎを起こしたくはない。
นะครับ บูมกดพรอนุรักษ์แบบไม่หยุดยั้ง โอ้ ไม่ออก อ่า
僕がいる。
เอาละรอบนี้เจอห้าวดองดองครับ ไปต่อสู้ต่อ มีพลังแห่งการอนุรักษ์แล้วก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
僕がいる。
ไปเลยพลังอนุรักษ์ Easy ละ นี่ครับต่อไปเราจะเอาวันนี้กัน เมื่อเริ่มต่อสู้พาเลสแนนจะฟื้นฟูพลังงาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะทำให้เราใช้พาเลสแนน พาเลสแนนได้บ่อยมากขึ้น
チャンスをつかめ。
คิดแล้วไม่ออก
僕がいる。
บอก Gepard คุงแค่นี้แหละครับ ไม่ใช้เทคนิคอย่างอื่นแล้ว
下手に動くな。生死虚実、同点原型、超無一角。
อนุรักษ์ power ก็ใช้ได้ครับ
ランドゥの名のも小説の志は朽ちることなし。
ไปเลย
この曲は槍先に火を、炎よ、助け。
争いに意味はない。
盛り上がってるじゃん。乗ってる。私が守る。
騒ぎを起こしたくはない。
เราก็พยายามเติมพลังงานให้ Gepard ให้เรื่อยๆนะครับ ให้เขาได้มี ulti ใช้บ่อยๆ เขาจะได้ปั๊มโล่ให้เราได้
ランス、戦闘。
ไม่อยากใช้เลยแฮะ รู้สึกเสียดาย
生死虚実、同点原型、超無一角。
อย่าโอ้ยังดีที่ออกมาอยู่นะครับ พลังแห่งการอนุรักษ์ของเรา นี่เราจะเอาไว้นี่กัน เพราะว่าถ้าเราดวงซวยเนี่ย เราจะได้กด refresh แล้วจะไม่ได้ต้อง จะได้ไม่ต้องเปลืองมาก แทงให้หมดนะครับผมจะเอาท่าน Hook สาย dark มานะครับ
僕がいる。
サンゴの意志。
เทคนิคล้นๆวัตถุหายาก เอาอะไรดีนะ นี่นะครับ เราไม่กลัวต่ออะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าเรามีพลังแห่งการอนุรักษ์อยู่เสมอ ไปเลย
争いに意味はない。
อืม delicious
こっからが本番だよ。もっと私が守る。はあ？
ผ่านไปได้อย่างสวยงาม เอ๊ะ ต่อไปเจอไอ้นั่น
これで万全だ。
เราก็ต้องเติมเกาะไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเราจะใช้
僕がいる。
พาร์ทเลสแนนแล้วก็ระเบิดมันให้ตายไวๆ ไปเลย อย่าละ มันเป็นสายฟ้า เอาละ เจ้าทรอตเตอร์ ใช้หีนนะครับ
騒ぎを起こしたくはない。
แล้วก็พยายามปั๊มโล่บ่อยๆ เพื่อที่จะทำให้พาร์ทเลสแนนของเราเพิ่มมาไวๆ
ランドゥの名のもとに小説の志は朽ちることなし。
この曲はあん
หิวไม่หยุดเลย
乗ってる？
แกไม่รอดแน่ Easy อืม ไม่ออกแฮะ เอาอะไรดีครับเนี่ย หนีไปแล้วกัน เย้ พลังแห่งการอนุรักษ์ของพวกเรา
僕がいる。生死虚実、同天元気、
เต็มพอดีครับ
超無一角。
ไปเลย พลังแห่งการอนุรักษ์
盛り上がってるじゃん。
หกหมื่นร้อยร้อย ใหม่แล้วนะครับ พออนุรักษ์สุดยอดจริงๆ อ่า ถ้าเป็นอันต่อไปเนี่ย เราจะใช้อันนี้ครับ เพราะว่ามันจะเป็นแบบคีร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนไอ้โล่ที่เรามีที่เหลือเนี่ย มันก็จะกลายเป็นคี damage แทนนะครับ คี damage ที่เราทำได้สูงสุดนะครับ ก็คือคูณสี่ไปก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเรามีโล่ครบทุกตัว ก็จะแรงมากๆเลยแหละ อะไรดีครับเนี่ย คิดเลยไม่ออก บอกต่อสู้ครับ
僕がいる。
อืม ไอ้ตัวนี้เหมือนจะไม่มีแพ้ลมนะครับ แล้วก็เอาพี่แดนเฮงเราออกไป เอาท่าน Hook สายดาร์กมาแทน แล้วก็เอาท่าน Hook เปิดเลยนะครับ จอ
この曲をあんたに。己を解き放つ反抗、
ไปเลยครับ เปิดอัลติเมท
陽動、霊落。
โอ้ ได้พอดี ตู้ โอ้ แสนสอง is pretty good ไปแล้วครับ พลังอนุรักษ์เราจะไม่หยุด
僕がいる。
ไปครับ แค่คุณเจผาคนเดียวก็เรือละ
邪魔しに来たの？
อื
己を解き放つ反抗、平等、
ม เต็มเดิมครับ โซโล่เปิดอันตีไป
霊落。
ถ้าทำลายจุดอ่อนน่าจะเต็มพอดี แล้วก็เปิดไปครับ พลังแห่งการอนุรักษ์ อ่า
邪魔しに来たの？
แบดบิน เยี่ยมจริงๆ
槍先に火を、
ไปเลยครับ
炎の霧を
ยัดอัลติเมทไป
断ち切れ。
私を頼れば心配らよっと。ガガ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 。悪党めなおないくよ。
เรา monster ก็จะเจ็บปวดอย่างต่อเนื่อง
覚悟しろ。
มาแล้วครับ พระเอกของเรา
ランドゥの名のもと小説の志は朽ちることなし。
เปิดโลดแล้วพาเลสนั้นมาพอดีครับ ไปเลย อ๋อ
覚悟しろ。
สามหมื่น สะใจดีจริงๆ
盛り上がり。この曲は
แล้วโดนล็อกหมดเลย
乗ってる？
ไม่เป็นไรครับ เรามีพลังแห่งการอนุรักษ์
ランス、戦闘準備。
เราจะไปกลัวอะไรกัน
え？
อืม ยังไม่มาอีกหน่อยนึง แล้วยังไม่มาครับ พาเลสแนน แหม สามหมื่น ล็อกไม่หยุด
いたずらしちゃうぞ。
こっからが本番だよ。
ไปเลยครับ ให้ Gepard ปิดงาน
正義はここにある。
เก็บพลังงานไปในตัว ไม่ออกนะครับ พลังแห่งการอนุรักษ์ อ๋อ ยังออกอยู่ ดวงผมเลยยังมา อะไรดีครับ ปั๊บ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  นี่ไหม เดี๋ยวเรามีอะไรบ้างวะ แล้วผมไม่อยากเสียอะไรไปทั้งนั้น เอานี่แล้วกัน นี่ดีกว่า ล่าสังหารก็ไม่แย่นะครับ ว้าว ดีครับดี ล่าสังหารเป็นพรที่ดีครับ แต่ลูกรักเราก็ยังเป็นพลังแห่งการอนุรักษ์ อนุรักษ์ตลอดไปครับ เอาอะไรดีอะคิดไม่ออก ใส่ใส่ไป ใส่คุณหมอ
僕がいる。
พื้นที่ซื้อขาย มีข้อเสนออะไรมากันนะ ซื้อพร ห้าสิบพอครับผมงก เฮ้ย แล้วมาจริงครับ พลังอนุรักษ์ ทำเป็นเล่น ต่อสู้เหมือนเดิม เทคนิคเราเหลือมาเลยครับ ชีวิตมันสบายไปละ ไปเลยครับ ท่านฮุกไซดัก อู้ ใช่ครับ เริ่มมาก็ระเบิดผ่าน Resonance อ๋อ โอ้
悪党めなおなのいくよ。
เจ็บปวดกันเต็มไปหมด โอ้ โอ้ มอนยังไม่ทันทำอะไรเลยครับ ตายไปก่อนซะแล้ว อนุรักษ์ใหม่ละ และก็ได้ Part Resonance อันสุดท้ายมาด้วย ดวงดีในรอบนี้ อันนี้ผมจำไม่ค่อยได้เหมือนกันครับ ว่ามันทำอะไรได้ แต่มันก็คงเป็นประมาณว่าได้โล่เรื่อยๆ แล้วมันก็จะไป combo กับไอ้ Part Resonance ฉบับอัปเกรดที่ผมเริ่มมาตอนแรกๆนะครับ ที่มันเป็นไอเพิ่มความเร็ว สี่สิบ เปอร์
僕がいる。
ทำให้ Part Resonance มาบ่อยขึ้น แป๊บๆก็มาถึงบอสแล้ว ไปครับ แล้วก็มาเลือกอัปเกรดกัน ไอ้ที่น่าอัปเกรดมากๆนะครับ คืออันนี้ มันคือเกราะสะท้อนชั้นเยี่ยม ไปเลยครับ สี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับอีกอันหนึ่งครับ คือ อ่า อันนี้ อันนี้จะเป็นบวก def นะครับ แล้วก็ stack def ได้ ทำให้โล่เราหนาขึ้นนะครับ ในที่เหลือเอาไปลงกับอะไรดี อืม อันนี้ครับ เมื่อตัวละครตัวละครอะไรวะ ตัวละครสร้าง Quake ขึ้นมา เอา Quake ใช่ไหม ใช่แหละ เมื่อทำ damage Quake ใส่ศัตรูนะครับ damage ก็จะเพิ่มขึ้นเป็นตามพลังป้องกันของเรา ก็ Quake ที่ว่าก็เป็นอันนี้ครับ จะทำ damage Quake กดสะท้อนเราก็จะแรงขึ้นประมาณนั้น ต่อมาก็นี่ครับ เพิ่มโล่ที่ได้รับ ไปครับ ไม่มีอะไรต้องห่วง
チャンスをつかめ。
สวัสดีครับ เราเจอคุณป้าโคโคเลียยืนอยู่ตรงนั้น
サンゴの意志。
แล้วก็เอาท่านฮุกสาย dark เปิดเลยครับ
邪魔し
เริ่มมาก็โยนสมองเลยครับ ปาพา Resonance กันเลย
邪魔しに来たの？
แล้วก็เปิด ulti รัวๆเลยครับ
反抗。
รัวรัวรัวเปิดให้หมด โยนสมองเท่เสมอครับ
槍先に火を、炎の槍を断ち切れ。
あたしを頼ればほらよっと。ガガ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 。
ランドゥの名のも小説の志は朽ちることなし。
邪魔しに来たの？乗ってる？
震えろ、我が威厳のもとで。
ランス、戦闘準備。
นี่ครับ พา Resonance มาก็ระเบิดต่อเลย อู้
今投稿すればまだいくよ。
覚悟しろ。
ไม่หยุดไม่ยั้งจริง
盛り上がってるじゃん。私が守る。
悪党め名を名乗れ。
เฮ้ยผมลืมเหลือแต้ม skill ไว้ให้ Gepard ใช้ แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ เราเก่ง เอ้ย อันนี้อยากจะกักมากเลยนะครับ เพราะว่าเลือดมันเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ เอง ผมกักไว้แล้วกัน โอเค เรียกน้องโบรเนียมาแล้ว เออกดพาเลสแนนรอเลยครับ ก็ระเบิดไปพร้อมกับเสาเลย ดู แสนสี่ ตึงๆ
え？
ไปครับ มีอะไรก็ใส่ไปให้หมด ทำยังไงก็ได้ครับ ให้พาเลสแนนมันเต็ม
くよー。
เพราะว่า damage หลักๆเรานี้อยู่ที่พาเลสแนนหมดเลย
ランドゥの名のもとに小説の志は朽ちることなし。
นี่ครับ เต็มพอดี โบรเนียมาแป๊บๆก็จะจากไปแล้วนะครับ
盛り上がってるじゃん。覚悟しろ。
槍先に火を、
ไปครับมีอะไรใส่ให้หมด
炎の槍を断ち切れ。
あたしを頼ればほらよっと。ガガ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 。
โอ้โห เลือดหายไปหมดเลย เฟสสุดท้ายแล้วครับ
その程度。ランス、戦闘準備。
โยนสมองสนุกมาก ไปเลย ตู้
いたずらしちゃうぞ。
ここまでだ。寒波が貴様らを葬る。この曲は。小説の志は朽ちることなし。
ปั๊มเกาะรอเลยครับ เดี๋ยวป้าก็จะปล่อยพลังใส่เราแล้ว แต่ถ้า part เราเต็มก่อนก็สบายเหมือนกันนะเนี่ย ไปเลย โอ้เลือดวาร์ป ไปครับ เบรกป้า เหลือเลือดเปอร์เซ็นต์เดียวครับ
その程度ないね。
เอาเรียบร้อยครับ ติดเลือดไหล
フック様が告げる。今回の冒険は無事終了だ。
นี่ครับคือพลังของการอนุรักษ์ มันช่างเป็นพลังที่แข็งแกร่งมาก เป็น part ที่แนะนำเลยครับสำหรับใครที่มีน้อง Gepard ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับของผมใส่ของเป็นสิ่งนี้ อัพแค่เวลห้าสิบด้วย เฟสประมาณนี้ครับ ส่วนลิลิกใส่เป็นเซตป้องกันนะครับ แล้วก็บวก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 ไป เนี่ยประมาณนี้ ตัวที่เหลือไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่ ใส่ๆมาครับ เดี๋ยวพี่ Gepard เขาแบกเอง ถ้า Gepard ยังโล่หนาไม่พอเนี่ย เราก็ใส่เป็น คุณนาตาชามาก็ได้นะครับ จะได้เอามาช่วยฮิวกับคนที่โล่แตกก่อน ส่วนใครที่มี Bailu นี้ก็สบายขึ้นมา ไม่ต้องกลัวใครตายนะครับ easy มาก ถ้ามีน้อง Bailu แต่รอบนี้ผมไม่ใส่ตัวฮิวมาสักตัวแล้วครับ มีแค่ Gepard คนเดียว ก็แสดงให้เห็นว่าพลังของการอนุรักษ์นะ ไม่ต้องการตัวฮิวแล้วนะครับ แต่ออก ได้พรอนุรักษ์ไปสิบแปดอันเลยครับ ถือว่ารอบนี้นี่ดวงดีมากเลย ออกมาบ่อยสุดๆไปเลย ใช้แบบครบครัน นี่นะครับ ส่วน ability ที่ผมอัพมาประมาณนี้ อัพมาแถวสุดท้ายแล้ว นี่ก็เป็นพลังของการอนุรักษ์นะครับ ที่ทำให้ผมอัพมาได้ถึงขนาดนี้ ขอบคุณพลังอนุรักษ์ด้วยนะครับ ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ท่านฮุกสายดาร์กแห่งความอนุรักษ์ มีความคิดเห็นอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าผมเห็นผมอ่านผมก็จะตอบได้เลยทันที หรือถ้าไม่รู้จะตอบอะไรผมก็จะติ๊กหัวใจไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่มารับชมนะครับ พลังแห่งความอนุรักษ์จงเจริญ